เพลงนี้เวอร์ชั่นอุ๋งอิ๋งยังไม่ผ่าน ครับ สวัสดีเนาะครับผม พบกับช่องบ่าวอีสานพี่น้อง มื้อนี้เราก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับอีหล่าน้อยเฮา น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เอามาเว้าสู่พี่ เอามาเว้าสู่น้อง เอามาเว้าสู่ FC อีหล่าน้อยกันได้ฟังอีกแล้วนะครับผมเนาะ ซึ่งมื้อนี้เป็นที่พูดถึงกันเป็นวงกว้างพี่น้อง พูดถึงกันอย่างมากมายในกลุ่มต่างๆนะครับผมเนาะ แม้กระทั่งใน YouTube เนาะพี่น้อง หลายๆช่องก็นำมาทำคลิปลงเกี่ยวกับประเด็นเรื่องนี้ นั่นคือเรื่องที่อาจารย์ผู้แต่งเพลงเนาะพี่น้องเนาะ แต่งเพลงเอิ้นอ้ายแหน่เด้อ ได้ออกมาโพสต์ถึงอีหล่าน้อยเฮาแบบนี้พี่น้อง เอิ้นอ้ายแหน่เด้อ เวอร์ชันอุ๋งอิ๋งยังไม่ผ่านนะบอสโจ ต้องดื้อกว่านี้ ทะลึ่งกว่านี้ เคียวกว่านี้ ว่าซั่นเด้เพิ่นว่าเนาะครับผมเนาะ ต้องทะลึ่งกว่านี้ ดื้อกว่านี้ แล้วก็เคียวกว่านี้ สำหรับผู้ที่จะร้องเพลงเอิ้นอ้ายแหน่เด้อ ต้องมีสิ่งนี้ สำหรับทางผู้แต่งเพิ่นหมายความว่าจั่งซั้นเนาะครับผมเนาะ เชื่อว่าพี่น้อง สำหรับตัวบ่าวอีสานเอง บ่าวอีสานมองตั้งแต่แรกแล้ว มองแต่อีหล่าน้อยเอาเพลงนี้มาร้องแล้ว ตั้งแต่แรกๆแล้วว่า เพลงนี้ไม่เหมาะกับน้อง บ่เหมาะกับสไตล์อีหล่าน้อยเฮา อีหล่าน้อยเฮาเป็นคนที่โชว์พลังเสียง บ่ได้โชว์การเต้น บ่ได้โชว์การเด้า บ่ได้โชว์แบบทะลึ่งทะลึ่งบนเวที เพลงนี้ เนื้อหาเพลงนี้ก็เลยบ่เหมาะกับน้อง การร้องของน้องนะพี่น้อง ถ้าเรามองอย่างเป็นกลาง ทางอาจารย์เพิ่นบ่ได้บอกว่าการร้องของน้องไม่ผ่านนะพี่น้อง แต่การเอนเตอร์เทนในเนื้อเพลงนี้ ในเพลงนี้ อาจจะไม่ผ่านในสายตาของทางผู้แต่งเพลง ซึ่งถ้าเรามองกันเป็นกลางนะครับผมเนาะ เราหันกลับมามองที่ตัวของอีหล่าน้อยเฮา บุคลิก การแสดง การเอนเตอร์เทนบนเวทีของอีหล่าน้อยเฮา มันไม่สอดคล้องกับเพลงนี้ตั้งแต่แรกแล้ว พี่น้องมองออกบ่ บุคลิกบนเวทีของอีหล่าน้อยเหมาะกับเพลงไหน ผมเชื่อว่าหลายคนมองออกนะครับผม สำหรับตัวบ่าวอีสานยังยืนยันคำเดิมว่า เพลงนี้ไม่เหมาะกับสไตล์ของอีหล่าน้อยเฮา บ่สอดคล้องกับการแสดงบนเวทีของอีหล่าน้อยเฮา บุคลิกบนเวทีของน้อง บ่าวอีสานยังยืนยันคำเดิม เพลงนี้ก็คือจั่งอาจารย์เพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะ เพลงนี้ต้องดื้อกว่านี้ ต้องออกไปทางทะลึ่งกว่านี้ ต้องเคี้ยวกว่านี้ มันก็เป็นลักษณะนั้นของในเนื้อเพลงอีหลีนะครับผมเนาะ เอิ้นอ้ายแหน่เด้อ เพราะเว้ากันตรงๆ เนื้อเพลงออกไปทางสองแง่สองง่ามอยู่แล้วพี่น้อง มันก็ต้องดื้อใส่เพลง มันก็ต้องทะลึ่งใส่เพลงนะครับผมเนาะ แต่บุคลิกน้องไม่ได้ บุคลิกอีหล่าน้อยเฮาบ่ได้ อันนี้ก็เข้าใจทางผู้แต่งเพลง เพิ่นออกมาคอมเมนต์แบบนี้อยู่ เพิ่นบ่ได้ติเลยพี่น้องเรื่องเสียงในการร้องนะครับผมเนาะ เพิ่นบ่ได้เว้าในเรื่องนั้น แต่การเอนเตอร์เทน ความดื้อ ความทะลึ่งบนเวทีของอีหล่าน้อยมันบ่ผ่านแค่นั้นเอง ก็บ่อยากให้พี่น้องไปถล่มอาจารย์เพิ่นดอกเนาะครับผมเนาะ ผู้เพิ่นแต่งเพลงเพิ่นก็มองออกว่าเพลงนี้เหมาะกับนักร้องคนนี้ เพลงนี้เหมาะกับศิลปินคนนี้ เพลงนี้ศิลปินคนนี้ควรนำไปร้อง อาจารย์ผู้แต่งเพลงเพิ่นมองออกพี่น้อง เพราะคนแต่งเพลงเพิ่นจะแต่งเพลงให้เข้ากับบุคคลที่นำไปร้อง อันนี้เพิ่นมองออกนะครับผมนะว่าบุคลิกการแสดงบนเวทีของน้องมันไม่ใช่แนวนี้ มันไม่เหมาะกับเพลงประเภทนี้ หลายคนดึงไปเข้าดราม่า หลายคนไปโจมตีทางอาจารย์เพิ่น อันนี้ผมบ่เห็นด้วยเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ต้องบอกก่อน เราไม่เห็นด้วยนะครับผม แต่คอมเมนต์ที่บอกว่าน้องไม่ควรเอาเพลงนี้มาร้อง อันนี้ผมเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่ง น้องควรหยุดเพลงนี้ไว้ก่อน อันนี้ผมก็เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่ง เพลงที่มีจังหวะสนุกๆ ในการเต้นที่บ่ไปทางสองแง่สองง่าม ก็มีอีกหลายเพลงนะครับผมเนาะ ผมเชื่อว่าอีหล่าน้อยเฮาสามารถดื้อได้นะครับผมเนาะ ว่าบนเวทีดื้อแบบน่ารักน่ารักในฉบับของน้อง ในสไตล์ของน้อง เพลงไหนที่บ่เป็นสไตล์ของอีหล่า มันก็ไม่เข้ากับสไตล์น้องจริงๆ อันนี้เราก็ต้องยอมรับตรงนี้นะครับผม สำหรับบ่าวอีสาน เชื่อว่าเพลงนี้บ่าวอีสานบ่เคยฟังอีหล่าน้อยเฮาร้องจบจักเทื่อพี่น้อง เพราะในเนื้อหาของเพลงเอง ในสไตล์ของน้องเอง ในบุคลิกของน้องเอง บ่าวอีสานก็มองว่ามันไม่เข้ากับเนื้อเพลง มันบ่เหมาะกับอีหล่าน้อยเฮา เว้าง่ายๆ เนาะครับ เพลงนี้บ่แม่นว่าเพลงบ่ดีเด้พี่น้อง เพลงดี เพลงม่วน จังหวะม่วน หน้าเวทีได้เต้นเนาะครับผมเนาะ แต่เนื้อหาในเพลงมันไม่เหมาะกับน้อง แค่นั้นล่ะ ที่บ่าวอีสานอยากจะสื่อ ก็หลายคนออกมาเรียกร้องว่าบ่อยากให้เอาเพลงนี้มาร้องนะครับผมเนาะ ควรตัดเพลงนี้ออก อันนี้เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่ง เพลงสนุกสนุก เพลงโจ๊ะโจ๊ะ เพลงหมอลำม่วนๆ ยังมีอีกหลายเพลงที่เข้ากับบุคลิกของน้อง ที่เข้ากับสไตล์ของน้อง ควรหยิบเพลงประมาณนี้มาให้อีหล่าน้อยได้ร้องจะดีกว่าบ่ อันนี้ก็พี่น้องมีความคิดเห็นคือจั่งบ่าวอีสานบ่ หรืออาจจะมีความคิดเห็นที่บ่คือจั่งบ่าวอีสานก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เนาะพี่น้อง แต่โปรดใช้คำสุภาพสุภาพแหน่เด้อพี่น้องเด้อ อย่าคอมเมนต์ด้วยคำหยาบคายเนาะครับผมเนาะ แค่นี้ทางช่องบ่าวอีสานก็ถูกปิดกั้นพอแฮงแล้วพี่น้อง <laughs> พี่น้องมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าจั่งใดเนาะครับผมเนาะ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปทางช่องบ่าวอีสานได้เด้อพี่น้อง คอมเมนต์กันเข้ามาได้หลายเนาะพี่น้องเนาะ เปิดการมองเห็น คลิปใดมีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ออกไปให้ทางช่องบ่าวอีสานแหน่เด้อพี่น้อง อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมเนาะ เพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่อง ย้ำอีกครั้ง บ่าวอีสานยังยืนยันคำเดิมนะครับผมเนาะว่า เพลงนี้ไม่เหมาะกับอีหล่าน้อยเฮา บ่เหมาะกับสไตล์ บ่เหมาะกับบุคลิก บ่เหมาะกับวัย บ่เหมาะกับการแสดงของอีหล่าน้อยเฮา บนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง ควรเปลี่ยนสคริปต์เพลงใหม่ให้อีหล่าน้อย ควรเอาเพลงหมอลำม่วนๆ เต้ยม่วนๆ มาให้อีหล่าน้อยร้องนะครับผมเนาะ มันจะเป็นหยังที่ดูลงตัวกว่า ดูเพอร์เฟกต์กว่าไหม ผมก็เชื่อว่าพ่อๆแม่ๆ FC หลายหลายๆคนคิดคือผมเนาะครับผมเนาะ ว่าเพลงนี้บ่เหมาะกับอีหล่าอีหลี เนื้อเพลงมันส่องแง่ส่องง่ามเนาะครับผมเนาะ ย้ำอีกครั้งว่าไม่ใช่ว่าเพลงไม่ดี แต่เนื้อหาเนาะครับผมเนาะของเพลงอาจจะไม่ได้เหมาะกับน้อง อาจจะไม่ได้เหมาะกับบุคลิกของน้อง กะเท่านั้นเองพี่น้องที่บ่าวอีสานอยากจะสื่อ อย่าไปดราม่าพี่น้อง อย่าไปด่าอาจารย์เพิ่นเถาะเนาะครับผมเนาะ ที่เพิ่นออกมาเว้า เพิ่นก็เว้าตามเนื้อผ้า คนแต่งเพลงเพิ่นมองออกเนาะครับผมเนาะ ว่าศิลปินคนไหนควรร้องเพลงสไตล์แบบไหน อันนี้ก็ฝากไว้ให้พี่น้องพิจารณากันกันแล้วกัน ครับ คลิปนี้บ่าวอีสานต้องขออนุญาตฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ทางช่องบ่าวอีสานเด้อพี่น้อง คลิปนี้บ่าวอีสานขออนุญาตขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม